โอเคผมขอต่อคืนที่2กันเลยดีกว่าครับเพราะเมื่อกี้มันมีฉาก cutscene อยู่ครับแต่ผมจะขอตัดเอาไปที่จบของโมชั่นในคืนแรกไปก่อนเนาะ ก็เพื่อ นั่นนะครับตะกี้มี jump scare ของ JJ อยู่ผมไม่อยากลงหรอกครับมันผวาไป แบบมัน น่ากลัวจริงแหละครับก็เดี๋ยวผมขอไปต่อเลยคืนที่2ต่อนะครับโอ้ตะกี้ cutscene มันขึ้นไง cutscene เลยครับอันนี้ผมดูไปแล้วนะ เมื่อกี้ <laughs> นั่นมา ไปครับคืนที่2ต่อเลย มัน ทำให้ผมจบคลิปไปก่อนไงแล้วผมต้องเล่นใหม่ไง เสียงเพลงนี่โคตรสุนทรีมาก อือหือ อือหืออือหืออือหือ ไว้อ้าวหมดเร็วเกินหนู กด S เปิดจอมอนิเตอร์กด W เพื่อใส่แมสกด Ctrl ก็กดใส่แล้วนะฮะ เปิดมาจะทำอะไรเจอได้เสียงฟ็อกซี่ขึ้นมาเลย ของฟ็อกซี่ต้องฉายนะ ฉายอยู่หน้าฉายรัวๆ ดำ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 อุ้ย อุ้ยพอเฟรดดี้มา ฉายไม่ได้ด้วยโอเคเข้าใจละ นี่คืนอยู่นะ ยับทอยวันนี้ เฮ้ย ไปโอเค ฟ็อกซี่ยังไม่มา รอมันมาฮะ ต้องถ่ายรัวๆนะครับตัวเนี้ย เหมือนเฟรดดี้52เลย ใครจะจำไว้ได้เอ้ย ไปไปไปเอ้ยกด
Hi.
เสียงบีบี โอเค เฮ้ย โอ้ย คลิกคลิกคลิก ของเราวัววิตาเลชิก้ากับบอนนี่เนี่ยต้องปิดไฟนะ เอ้ยบีบีมาเดี๋ยวแป๊บนึงถอยแป๊บนึง มายัง มาท่อซ้ายขวาได้นะ อันนี้วิตาเลทอชิก้าก่อน บีบียังไม่มาเลยโหหายไปไหนไม่รู้ โอเคฉายรัวๆ ผมต้องฉายรัวๆไงครับเพราะไม่อย่างนั้นแมงเกิลจะฆ่าผมเลย ถ้าไม่ฉายอะนะ รอ สวัสดีครับพี่ อุ้ย ไม่มา เฮ้ย เฮ้ยวิเทเลบอนนี่มา ต้องปิดไฟนะ วิเทเลบอนนี่มาคือ2เหรอหรือว่าคือ3ลองไปดูของคนอ่ะช้าของคนนี้รูปภาพนี้ดีกว่านะที่ผมหมุนเมาส์อยู่อะ ลองไปดูนะว่ามันมุกคืนไหน เห็นมันมามุกคือ2ปุ๊บจริงเหรอวะ วิเทเลบอนนี่นะครับผมตัวนี้ที่ยืนอยู่ข้างหน้า ดำดำเอ้ย ดำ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  ก็ใส่ตามด้วย มาเปล่าโอเคเช็คก่อนนะ ผมต้องเช็คก่อนครับไม่งั้นนั่นเลย โอ้ยเวน แล้ว ดูแบตเตอรี่หาเราด้วยเพราะว่ามันหมด คลิกคลิกคลิก ไปแล้ว ไปไกล โอ้สองตัวเลย ด้วยเอลวิ่งหรือชิปมัง นี่มาชิปกับเดลปะเนี่ย ใช่ ไปไกลซะ อ้าวเมื่อกี้เหมือนมันบังคับให้นั่นเอง หนึ่งแป๊บนึง โอเคไปละ โคตรเร็วเลย แต่จะผ่านคืนที่6ต้องกด S เหรอ กด W อ่ะ กด S แล้วกด W อ่ะจำไว้นะ กูจะรู้ เฮ้ย โอ้โหผ่านหมดโอเค เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว โอเค เข้าใจแล้ว ต้องเปิดแฟลชก่อนแล้วถอยกลับ เข้าใจแล้ว อันนี้รู้อยู่แล้ว คือที่3โอ้โห ดู มารวมญาติเลย มีใครอีกเปล่าต้องท้ายโอเคไม่มี มีครับพี่วิเลตเฟดดี้วิเลตบอนนี่วิเลตชิก้าวิเลตฟ็อกซี่คันเล่นี่คือวิเลตโกลเด้นเฟดดี้จาก Five Nights at Freddy's ภาค2เลยนะเนี่ย โอ้ my god ต้องซื้อใน Steam เอานะ ราคา Steam นี่แบบไม่น่าจะแพงได้ขนาดนี้ บอกว่าไม่มี cutscene มันทำให้ผมเกมหลุดไง ที่2เกม ต่อเลยปรื๊ด ผมว่า Withered Freddy ใส่หน้ากากนะของบอนนี่กับชิก้าปิด Turn off the light ก็คือปิดไฟห้องเราเนี่ยห้ามดับนานนะเพราะมี Shadow Freddy นั่งอยู่ตรงนี้ห้ามดับนานด้วยห้ามดับนานคือทำให้เกมหลุดได้เลย โอ้โหพูดไม่ทันครับ เดี๋ยวกดคลิกซ้ายคลิกซ้าย เดี๋ยว อะไรวะ ตกใจเลย ใครรู้บอกหน่อยนะ เดี๋ยวตอนจบคลิปเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามันมาได้ยังไง ดำดำดำ ดำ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 ฟ็อกซี่ ไม่ต้องมาให้ ฉันรำคาญแกบีบี ขนาด Roblox เจอโคตรบ่อยเลยพวกบีบีเนี่ย มันจะชอบขโมยถ่านไฟฉายผมตลอดทุกคืนเลย นะ โอเคใส่หน้ากาก สวัสดีครับพี่
Bye bye.
ไม่มี โอเคกลับมาไวอัพกันก่อน อุ้ยเจเลตบอดี้ บอดี้ วิเทเลทาบอดี้นะ ไป กูจะไม่ได้ไวอัพมิวสิกบอลของฉัน เฮ้ย
Hi.
ผมต้องตั้งใจเล่นดีๆอะไม่งั้นเดี๋ยวมันฆ่าผมตายแน่นอนเลย นี่คือที่สามแล้วเนี่ยแบบมันยากเกินมากพอสมควรอะ แต่นี่ก็อาจจะได้อยู่แหละ วิสวัสดีครับพี่ อุ๊ย อะไรวะ โอ้โหสองตัว วิเตเลชิก้าบอนนี่ ปีสองแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว ไปไกลครับ โอเคมา อีกไป เฮ้ย ใส่หน้ากากเหรอ อย่าให้มันมา โอ้ย รำคาญเหลือเกิน ไป มาไหม ไป โอ้ยเฟรดดี้มา โอ้ พอแล้วใช่ปะ เก็บมาแล้วเปิดเลย โอ้ยโคตรเยอะเลยบอกเลย ต้องรับมือให้ทันอ่ะโอ้ต้องกด Ctrl กด W ไป โอเค เช็คดีๆนะ อันนี้โคตรรัวเลยอย่างนี้ คือที่3เลยนะฮะ เฮ้ยเสียง ต้องกดคลิกเมาส์ด้วยนะ มา เฮ้ย ไมเคิลมา เฮ้ย อีกวีเอ้ยเกือบตาย ไปหน้าฉันเลยไมเคิล เฮ้ยบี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  เฮ้ย คิดว่าฉันไม่เห็นยันเหรอ เอ้ย ใครมา อ๋อทอจิก้า ว่าพวกเราวิทเลตเวท อุ้ยเฟรดดี้มา อุ้ยนานเกิน เฮ้ยนานอ๋อต้องปิดไฟของเฟรดดี้ต้องปิดไฟขอโทษขอโทษ โอ้ยก็ว่าทำไมมันยืนอยู่นานเวน ตีห้าเลยโอ้ยนี่คืออุตส่าห์เล่นดี โอ้ยเล่นใหม่ ตีห้าไปเลย ว่าทำไมมันยืนนานมันไม่ไปต้องปิดไฟด้วยตอนใส่หน้ากากต้องปิดไฟด้วย โอเค เรา มาเล่นใหม่นะครับโอ้โหสุดยอดมากโดน วิเทเลตเฟรดดี้ฆ่าตายโดยเฉพาะคุณต้องปิดไฟด้วยเพราะ ว่าตัวนี้มันต้องปิดไฟครับ ไอ้สมองคิดหน่อยสิวะ โอ้ยเวน ไม่กดเอสอะผมเอาเมาส์ล่าอย่างเดียว เห็นปะ ยังไม่เปลี่ยน
Da da dum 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 da dum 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 dum.
ใส่หน้ากากเลย เดี๋ยวไวอัพเดี๋ยวใจเย็นแป๊บนึง อ่ะแล้วมันเปลี่ยนเลยอ่ะ อะไรวะ อะไรวะเนี่ยสรุปจะขึ้นหรือจะลด อะไรวะเนี่ย ฮัลโหล ไอ สวัสดีครับ ใครอ๋อไม่ใช่เลยบอนนี่ เอ้ยทอยบอนนี่ครับทอยบอนนี่ทำไมผมชอบเรียกว่าบอนนี่บ่อยอะ ตัวนี้ไปนานมาก แมงเกิล เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ย อันแน่
Da da dum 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 da dum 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 dum.
ใช่เดี๋ยวเข้า ตัวละ ดีเตรียม ต้อง turn off the light นะ พวกเราวิทเล เดี๋ยวเราพวกเราวิทเลต้องปิดไฟให้หมดเลยยกเว้นวิทเลพอซี่ต้องฉาย มาแล้วมั้ง เออมาแล้วมาแล้ว ถ้าวีเลตเฟรดดี้มาต้องปิดไฟนะ รอมันมาครับ เฮ้ย คน
Dum.
น่ากลัวเหลือเกิน อุ้ยเมื่อกี้ผมเผลอออกนอกจอวิดีโอเลย เอ้ยมาอีกแล้ว โอ้ย ตาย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  เดี๋ยวอันนี้มันโคตรเยอะไอ้เหี้ย โคตรเยอะ อุ้ยเกือบ อุ้ยมา ตะกี้โคตรเยอะ บอกเลยว่าคือสามน่าจะรัว ตาย อะไร มานะ ชิก้ามายัง ไม่มา โอเค ขอกลาง มาบีบีมา ยังไม่มา มาแล้วมั้งชิก้าเอ๊ะเถียเข้าท่อ จริงด้วยปิดไฟก่อนเลย นี่มันไม่เห็นเหรอครับ พี่เลพวกนี้
Da da dum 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 da dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 dum.
สวัสดีครับ มาแล้ว เฮ้ย ฮึบ มาขวาขวาครับ ใช่ตัวนี้ต้องปิดไฟด้วย ไป เมื่อกี้เต็มกราฟเลย ปิดไฟ ปิดไฟได้ โอเคไป โอ้ย เยอะเหลือเกิน ไม่เคยยอมแพ้ใครกันเลยหรือยังไง จะว่าเหมือนเดิมนั่นแหละครับตามเดิมเลยฮะเสียงนี่แย่ กด SW นะ Control เปิดแฟลช หัวร้อนเพื่อ โอ้ยต้องเงยขึ้นเลยไม่ต้องก้มนานก็ได้แหม ตกใจเลยขึ้นมาทันที อันนี้ยังไม่ถนัดเท่าไหร่แต่คือน่ะหนัก สุด แต่มันจะมีตัวหนึ่งอ่ะที่ยากที่สุดเลย เอสตายังเปิดไม่ได้นะเพราะผมต้องเล่นนี้ให้ผ่านก่อน ในเฉพาะคืนที่4ผมขอพักก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันไม่ไหวหรอกครับเดี๋ยว คลิปมันยาวนานเกินนะก็ถ้าหากสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งที่ช่องฉัตรชัย นุชเวชด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวมาต่อค่อยมาต่อคืนที่4ในวันอาทิตย์หน้าละกันนะฮะก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย